สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถผู้บริหารนะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับเรียกร้องมาว่ารถผู้บริหารมีเป็น Raptor ไหมนะครับวันนี้เราจะเอามาให้ดูเลยนะครับผมดูด้านนี้เลยFord Raptor นะครับรถผู้บริหารลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงใหม่ป้ายแดงเป็นรถ test นะครับที่เราขายกันตัวนี้ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับตัวนี้ไมล์ก็น้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเจ้าตัว Raptor ตัวนี้ใหม่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าด้านข้างได้เลย ด้านหน้าก็ นะครับเป็น Raptor ที่ว่า ใหม่ป้ายแดงเลยแหละนะครับอาจจะเป็นรถผู้บริหารนะครับ ดูด้านในนะครับเดี๋ยวให้กล้องลองซูมเข้าไปดูด้านในนะครับ อันนี้เป็นรถผู้บริหารรถ test นะครับ น่าซื้อนะครับตัวนี้ ไมล์ไม่เยอะนะครับตัวนี้ไมล์ไม่เยอะ ไมล์อยู่หมื่นต้นๆนะครับรู้สึกไมล์จะอยู่หมื่นต้นๆนะครับ 13,000นะครับตัวนี้ ดูด้านหลังกันครับผม นี่ด้านหลังนะครับ สภาพใหม่กิ๊กป้ายแดงครับ ลูกค้าได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับมีคันเดียวด้วยนะครับตอนนี้สีขาวนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ Raptor สีขาวนะครับส่วนลดเยอะๆต้องเป็นรถ test เนี่ยแหละครับได้เยอะสุดแล้วแล้วก็มีประกันภัยให้ด้วยนะครับผมมาดูด้านหลังนะครับกันชนก็ยังเป็นกันชนตัวเดิมนะครับ เหลือคันเดียวแล้วด้วยนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะติดต่อได้เลยนะครับตาม ลิงก์ด้านล่างหรือว่าลองติดต่อกับทางเซลล์เจริญนครได้เลยนะครับทุกอย่างเดิมหมดครับ ใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ 250,000นี่ถือว่าเยอะนะครับตอนนี้หายากแล้วส่วนลด 250,000ส่วนลดเยอะอย่างนี้รถใหม่ๆอย่างนี้นะครับ โอเคแม็กยางนะครับ เป็น BS นะครับติดมากับรถเลยนะครับตัวนี้ ลูกค้าที่เคยมีเพื่อนที่เคยใช้ตัว Raptor แล้วก็น่าจะรู้ว่าคุณสมบัติเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็ได้ส่วนลดตอนนี้ได้ถึง 250,000 โอเคครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับว่าจะมีรถผู้บริหารคันไหนอีกนะครับเดี๋ยวบอยจะมาแนะนำให้ดูกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ